ปรับปุ่มในเกม Minecraft ในหนึ่งนาที เริ่ม อันดับแรกให้ทุกคนเข้ามาใน map ก่อน map อะไรก็ได้ อืม map หนึ่งในโลกที่เราสร้างไว้นะอ่าจากนั้นเราก็เข้ามาที่ setting นะฮะ อันที่สอง ต่อมาเข้ามาที่เป็นรูปนิ้วมือและชี้นะปึ๊บ เข้ามาเราจะเจอหน้าอย่างนี้นะครับผม ให้เราเลือกก่อนว่าทุกคนชอบอันไหนสำหรับผมผมชอบอันนี้ โอเค แล้วก็กด save ไป save พอมาหน้าอย่างนี้มันจะอยู่ปิดอย่างนี้นะ ให้ทุกคนเปิดนะครับผมปึ๊บ แล้วมันจะขึ้นมาตรงนี้ อันที่เขียวนี้นะฮะ ให้ทุกคนคลิกเข้าไปทีนึงครับปาบเขาให้เรียบร้อยฮะ อันนี้คือฝั่งขวาข้างบนนะ ก็จะเป็นขนาดปุ่มนะครับผม ฝั่งซ้ายคืออ่าความทึบของปุ่มนะครับผม อันดับที่สามพอปรับอะไรเสร็จสำเร็จเสร็จสิ้นนะครับผม ให้ทุกคนกดคำว่า done นะครับ มุมขวาไม่ใช่ทางซ้ายนะ ทางซ้ายคือ delete นะครับผม ตอนเรียบร้อยคือเป็นการเซฟเป็นอันที่เรียบร้อยนะครับผม